ครับ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คนบริการละเอียดนะครับ แล้วก็วุฒิชัยหลักละเอียดครับผม วันนี้เจอกันกับเย็นเนาะ เย็นก็เดี๋ยวนี้ห้าโมงครึ่งหกโมงก็แล้วตอนนี้ เพราะว่าเราปิดร้านห้าโมงครับ กว่าจะปิดร้านได้ กว่าจะอ่าทีมงานหรือว่าลูกน้องเก็บร้านเข้ารถได้นะ แต่ว่าวันนี้เราเหลือไว้แค่สามคันครับ เหลือแค่รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ ครับสำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ เราได้ทำเสร็จจบหนึ่งคันนะครับสำหรับเวฟร้อยเก่าตุดเป็ดหนึ่งคันนะฮะสีแดงดำครับผม วันนี้มีคนสั่งพิเศษครับ สั่งพิเศษยังไงนะฮะ สั่งพิเศษคือเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ เอ้า แล้วที่เหลือช่างวุฒิเปลี่ยนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแปดสิบครับ เพราะว่าบางชิ้นที่เราทำสีได้หรืออะไรได้ก็เราไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าคันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เช่นล้อแม็กใหม่เนาะ ก็เหมือนกันทุกคันนั่นแหละครับผม ยางนอกใหม่ครับผม ครับโช้คหน้าใหม่ครับ อ่า สายไม้ใหม่ เดือนไม้ใหม่ครับ อะไรนะ ไอกระปุกไม้ใหม่ ตัวสีใหม่ แล้วก็พิเศษตัวนี้คือเรือนไม้ศูนย์โล บางคันแล้วทำไมช่างวุฒิบอกว่าบางคันมีศูนย์โล ก็ใช่ครับ ถ้าบางคันที่มันแตกหัก โดนค้อนมา โดนแตกหักมา เราก็เปลี่ยนให้ตัวนั้นต่างหาก แต่ว่าคันนี้เราต้องใส่ใจพิเศษคือแกสั่งเปลี่ยนใหม่หมดเลย แม้กระทั่งเรือนไม้ครับสวิตช์แฮนด์ยังเปลี่ยนนะฮะนี่ สูงต่ำดำขาวเนี่ย สูงต่ำแต่ครับผม แล้วก็อ่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่ครับปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่ครับ กระจกเปลี่ยนใหม่ มือเบรก มือคลัตช์ระบบเอ่อมือเบรก ปั๊มเบรกเปลี่ยนใหม่ครับ เบาะแม้กระทั่งเบาะ ปกติเบาะบางคันก็จะได้มือสองหรือว่ามือสองเอาของเก่าไปหุ้มใหม่ แต่คันนี้สั่งเปลี่ยนใหม่ เนี่ย เราก็เลยเปลี่ยนให้ครับผม แล้วก็พิเศษอีกอย่างนึงคือถ้อยเสียเนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่นะครับถ้อยเสียเปลี่ยนใหม่ แล้วก็อีกอย่างสวิงอาร์มนะ บางคันบอกว่าทำไมช่างวุฒิบอกว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็บางคันที่ผมมี ผมก็ทำสีเอาก็ได้นะหมายถึงว่าคือที่อ่า เอฟ ซี ตังไม่เยอะ หรือว่าที่มันดูสวยอยู่ผมก็เลยทำสีเอา แต่ว่าคันนี้สั่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะก็เลยใส่สวิงอาร์มใหม่โช้คหลังใหม่ แล้วก็ฝาเบรกใหม่นั่นมาดูนี่คำว่ามันต้องมีละเอียดยิบย่อยไปอีกครับ ถ้าเราจะใส่ใจจริงๆนะฮะนี่ฝาเบรกเปลี่ยนใหม่นะฮะครับผมล้อแม็กใหม่เหมือนเดิมโซ่เตอร์ชุดหนึ่งโซ่เตอร์อันนี้ก็มีทุกคันอยู่แล้วนะแล้วก็ขาตาร์ทอย่างเงี้ยสั่งเปลี่ยนใหม่ครับผมขาเบรกแบบนี้ครับ เปลี่ยนใหม่ ฟิตเครื่องใหม่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าและบางคันเท่าไหร่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบก็ได้นะเพราะว่ามันผ่านแล้วก็โอเคนะฮะอย่างเช่นสองคันนี้นะฮะเนี่ยสองคันนี้ครับผมเพราะว่าเราได้ทำส่งพ่อค้าครับที่จะไปติดพ่วงข้างขายครับขอแค่เครื่องดีติดได้ชุดสีครบครับผมเดี๋ยวจะพารีวิวด้วยทั้งสองคันนะมานี่ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าคันนี้ใหม่เยอะมากๆครับผมรายละเอียดยิบย่อยครับทั้งตะกร้าใหม่กระจกใหม่เหมือนเดิมไฟตาใหม่เหมือนเดิมไฟท้ายใหม่เหมือนเดิมกันตกใหม่เหมือนเดิมนะเนี่ย กันตกเปลี่ยนใหม่นะ อ่าครับผมพักลงพักเท้าเนี่ย แม้กระทั่งขาตั้งข้าง นะ เราก็เปลี่ยนใหม่ แม้กระทั่งน็อตเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ แม้กระทั่งขาเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่แม้กระทั่งยางพักเท้าก็เปลี่ยนใหม่ คือ รายละเอียดยิบย่อยที่มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เราจัดให้เลยเพราะว่าแกสั่งพิเศษใส่ไข่นะกะเพราผัดกะเพราไข่ดาวทำไมถึงพูดงั้นช่างวุฒิก็ก็เหมือนเราไปกินตามสั่งครับ ผัดกะเพราก็สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทเนาะครับถ้าเราพิเศษใส่ไข่ก็อาจจะเป็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบครับเชื่อไหมบางวันผมกินข้าวคาบหนึ่งร้อยหนึ่งนะหมายถึงว่าจานหนึ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมอยากได้สิ่งที่ผมกล้าจ่าย ก็เหมือนกับการทำรถครับที่เราจะซื้อความสำเร็จนะหรือว่าความสวย หรือว่าความ อ่าที่มันพร้อมเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรากล้าจ่ายถ้าผมผิดพลาดตรงไหน เอฟ ซี ที่ยังไม่พอใจผมก็ขอชี้แจงในที่นี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างที่ผมเสียใจมากก็คือบางครั้งที่ผม จัดส่งให้พ่อค้าหรือว่าทีมงานสายช่างด้วยกันนะฮะ บางคันราคาโคตรถูกครับ ถูกแล้วไม่พอโดนกดราคาครับ กดราคาไม่พอครับอยากจะให้เราเปลี่ยนไมค์ให้เป็นศูนย์กิโลนะฮะ นะฮะเนี่ยเรื่องไมค์อยากให้เป็นศูนย์กิโลแต่ว่าผมมองก็คือราคาโอเคใช้กันได้ไปกันได้ผมก็เลยใส่ของแท้ครับไมค์แท้มามาดูนี่แบบนี้นะฮะ ซึ่งทำให้พ่อค้าหรือว่า คู่ค้าเราไม่พอใจนี่มาดูนี่ อ่าสมมติว่าคันนี้โทษทีครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคันละหมื่นครับเนี่ยแบบนี้นะฮะติดซาเล้งพ่วงข้างนะครับเราเก็บงานเครื่องให้ใหม่ อ่ากุญแจสองดอกครับผมฟิตเครื่องให้ใหม่ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คำว่าแต่มีอยู่สองแต่ครับแต่หนึ่งก็คือ ชุดสีเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเพราะว่าท่านงบน้อยเราก็เอาแค่นี้ครับไฟหน้าออกไฟท้ายออกแต่รังพอจบนะฮะแบตเตอรี่ใหม่จบ ครับผมแต่ว่าแต่ที่สองก็คือเป็นใบซื้อขายไม่มีเล่มนะอันนี้ฝากไปด้วยครับเพราะว่า หนึ่งถ้ามีเล่มราคาจะแพงต้นทุนก็แพงครับผมอยากจะให้เห็นบิลราคาสินค้าครับคันหนึ่งก็ ลงทุนอยู่ประมาณคันละหมื่นหรือหมื่นสองหมื่นห้าประมาณนี้ที่ผมลงทุนไป บวกกับต้นทุนที่ซื้อรถเข้ามาก็อยู่ประมาณสี่พันถึงห้าพันบาทครับ มันจะตกอยู่ที่สองหมื่นบาทพอดีนะฮะ ซึ่งสองหมื่นบาทแล้วเป็นแบบไหนช่างพูดก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละ อ่ารถประมาณห้าพันครับผมแล้วก็ลงทุนประมาณหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้เนาะ ครับผมแล้วก็ค่าแรงบ้างอะไรประมาณนี้ทีมงานด้วยก็ แทบจะไม่เหลือนะแต่ว่าเราชอบที่ในการที่ทำครับผมก็เลยทำให้ เอฟ ซี ได้อ่าพอใจบ้างไม่พอใจบ้างหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะมาเดี๋ยววันนี้จะพาเทสคันนี้มาดูนี่ กุญแจสองดอกนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่ก็ต้องแต่ดังครับไฟเลี้ยวออกครับนี่ ไฟเลี้ยวขวาครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับ เนี่ยโอเคหน้าหลังจบนะฮะแล้วก็ไฟเบรกเบรกหน้า อ่าเบรกหลังโอเค แล้วก็เสียงเครื่องนะฮะ อ่ะคันนี้รีวิวรอบคันได้เลยเพราะว่ามั่นใจมากครับเครื่องดีเสียงเงียบนะครับผมแล้วก็ใหม่เกือบทุกคันใหม่เกือบทุกอย่างโทษทีครับก็ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะ วันนี้ก็เห็นลูกค้าเข้ามาสองเจ้าครับที่มาชมคันนี้นะครับบอกว่าสวยดีเหมือนรถออกใหม่เลยแล้วก็เป็นรถในฝันของเขาที่สมัยเรียนเอ่ยที่สมัยกู้เงินกยศ ที่สมัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมตอนนี้คันเราให้ไม่ศูนย์โลนะ นี่แหละถ้าสู้ราคาได้เราก็จัดให้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาทดสอบกัน ไฟเลี้ยวออกไฟหน้าออกต่ำสูงออกครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะหรือจะให้รันเครื่องไว้เลยก็ได้นะนี่ ขออนุญาตดับเครื่องแล้วกันครับผมมาส่วนคันนี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วสองวันที่แล้วนะครับผมคันละหมื่นครับถ้าเราจะเอาไปติดพ่วงข้าง ขี่ไปไร่ไปนาที่จะไม่เอาเล่มคู่มือหรือจะยังไงก็ว่ากันไปครับแต่ที่น่าปลอดภัยครับเราจะมีใบซื้อขายให้นะเราไม่ได้ไปขโมยมาตามตลาดสด เราไม่ได้ไปขโมยมาตาม ยังไงล่ะตามหอพักนะตัวนี้จะเป็นรถบ้านๆครับอย่างเช่นโทษทีนะ อ่ารถคนแก่ครับเล่มหายนะฮะสองหมดงวดแล้วไม่เอาที่บริษัทประมาณนี้ครับผมสามารถตรวจสอบได้ครับถ้าข้างไหนมีปัญหาผมซื้อคืนทันทีนะฮะแล้วก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยที่โทรเข้ามาวันนี้ โทรศัพท์ผมโจเมเกตมันจะมีปัญหาอยู่ครับผมดับไวความร้อนขึ้นนะเป็น iPhone นะฮะถ้าท่านไหนที่เคยใช้ iPhone อยู่ จะรู้ว่า iPhone เนี่ยเจ้าปัญหานะฮะ ถ้าดีก็ดีเลยถ้าไม่ดีวันไหนก็จะจะยุ่งแล้วก็วุ่นวายนะสำหรับ iPhone ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไล่โทรกลับหรือว่าตอบแชทลูกค้าลูกค้าทุกท่านนะฮะครับผมอ่ะเนี่ยมาดูนี่หมื่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนั้นหมื่นหนึ่งอ่ะทดสอบ อ่าแต่ ตัวนี้ราคาหมื่นหนึ่ง ตัวนี้ราคาสองหมื่นหรือสองหมื่นอัพนิดๆก็ว่ากันไปแล้วแต่สินค้าอะไรนะ ดูครับก็ใช้งานเหมือนกันครับต่างกันแค่เล่มคู่มือ แล้วก็ต่างแค่ชุดสีครับ แล้วก็ล้อแม็ก ฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเราตอนนี้เร่งงานมากครับดูสภาพครับมอมแมมครับแล้วก็เหนื่อยล้ามากนะฮะ ฝากไปด้วยครับผมตัวนี้สองหมื่นหรือว่าสองหมื่นหนึ่งว่าไปนะฮะตัวนี้หมื่นหนึ่งนะฮะสำหรับรถที่ติดพ่วงข้างขี่ไปเล่ไปนะครับเนี่ยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ จะได้โทรหาลูกค้าเคลียร์ปัญหาเคลียร์หน้างานเคลียร์รับออเดอร์นะฮะครับผมครับบ๊ายบายครับซีครับสวัสดีครับโทรเข้ามา มาคุยกัน